สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับมื้อนี้ สวัสดีครับไหม
ครับ
มื้อนี้นะครับมาลักพาตัวอีคิวไป
ไปดูนะ
สิลักไปโพดเนาะ ไปโพดเหรอ ไปยอไปโพดฮะ
ยัง
ไปเนาะ
เออ
ไปโพดเลย เบิกสิลักพาตัวอีคิวไปโพดนะครับ
เมื่อยัน
ลาอยู่ใส่ลาเด้ ฮะ
ร้านนอน
ลานอนนอนอยู่เฮือนพูดแหละ เฮ้ยเนาะไอ้แม่นเพิ่นไปหาก้านกบก้านเขียดแล้วก็มานอนเนาะแม่นเหรอ อืม อืม ลักพาตัวคนมากินอย่างนี้
อืม
กินบ่
ครับผม
กินอย่างสั่งเอาไป ไปสั่งเอาไป สั่งเอาไป
ครับ
เอาอย่างสั่งเอา
นิว
เอาอย่างสั่งเอาไม่ใช่มันนิวนิวนิวอย่างเดียวนี่
โอวัลติน อืมแรกแรก
ตาบอกผู้สาวสองคนคนนะมากกว่าไอคิวนี่ มากกว่า
ติน
ป้าผู้สาวคืองามใช่ปะ
สาวบ้านคนงามได้เนี่ย
อ๋อผู้สาวเป็นคนงามอ่ะนี่
นิวไปใส่
ลูกเอ้ย
อยู่เฮือน ห้องเฮือนเลย
อ๋อนิวอยู่เฮือนมันแล่นน้ำอยู่เมื่อกี้นี่
ไม่ได้ซื้อฝากนี่หรอ
อยู่ฝากนิวอันนึงเนาะ
บอค่อยขาย
อืม
ครับตัว
ของอยู่อีแม่อยู่ทุ่งคุณ
ครับ
ครับผม
ลาผัดบ่ได้อยู่ในลานะคู่มือนี่เพิ่นไปอยู่กับเด่น อ๋อ
อืม
อยู่กับพ่อเด่นอืออือเอ้ย
เออ ไปกัดคุณ
แปลกอากาศป่ะ
เจ้าชื่อว่าในเจ้า
อืม
ครับ
เออเจ้าชื่อว่าในเราเหรอ
แม่นหล่อ หล่อเนาะ
อืม
ครับ เห็นสแมัทบ่เห็นสแมัทบ่
แม่ก็ไปวุ่น
แมทอยู่ไส
เอาเจ้า
แมทอยู่ไส
เจ้าไงทำแล้ว
แบง
ใสแมทอยู่ไส
แบบนี้
สแมัทสแมัทอยู่ไส
แบบนี้
ใสเฮือนสแมัทอยู่ไส
แม่ก็พูดแม่ก็เฮือน
อืมเพิ่น ลมหัว เห็นสแมัทบ่มีบ่
อีหยังคืออีหยังไม่เดี๋ยวนี้ค่ะ
สร้างหยัง
โอวัลตินโอวัลติน
เฮ้ อันนี้โอนติเนาะ
อืม
ใส่สั่งไหนซีดู
สองแก้วเอาสองแก้วเด้อแก้วละสิบ
แรด
คุณ
อืม
หวานปกติ
ติน
หวานธรรมดา
อ๋อ อันนั้นคือ
นมสด
นมสดหวานน้อยจ้ามันกินหวานน้อยแล้วคุณมื้อนี้
หวานเนาะ
เป็นจังได
เอ้า เขาตีนะ นี่น่าจะกินเยอะนี่
คิวกิน
ใช่เนาะ
คิวกินลูกชิ้นปะ คิว กินลูกชิ้นไหม
กินลูกชิ้นปะ
เดี๋ยว
กินปะ
เออ
ครับ
ไปเลือกเอา
เออเออจังไรดุน เลือกเอาอันไหนเนี่ย
นี่
เปิดจังไหนครับ อันไหน
นี่
นี่
อืม
อะไรอีก
นี่
อะไรอีก อะไรอีก
นิว
นิว อะไรอีก
กุ้ง
กุ้งงูจักว่ากุ้ง มันรู้จักว่ากุ้ง อะไรอีก เอาเอาอันไหน
จุ๊บจุ๊บชิ้น
คืออยู่เลือกเนี้ย ลูกชิ้นอันฮอตอันนั้นบอมบอครับอันนะอีกตัวหนึ่ง อ่า พอเนาะ พอแล้วลายเลย ผมมีเงินจ่ายแล้วป่ะนี่ สิได้ขายไต เม่นเสือ ข้าวเด้อเท่าไหร่ครับเนี่ย สามสิบบาทเอามาเงิน
ไม่มี
งาน เงินบ่มีเอ็ดจังไดสะ ปาดหามเพิ่นว่าเพิ่นว่าปาดหามจ่ายเอายอ ฮะ มาเบิ่งกันนะเพิ่นว่าปาดหามจ่าย ปาดจะหาม ฮะ เบิ่งอีคิวเพิ่นทาว ถ้าเอาเขามีเงินจ่ายอยู่ถ้าบ่มีเงินจ่ายตัดหามให้เพิ่นเด้อ นั่นเอาหามให้เพื่อนเลยเอาให้เพื่อน นั่น มาเอาน้ำปั่นใส่มาเร็วมาเอาน้ำปั่น อันนี้ก็เอาหามคือกัน มาเอา เอาให้เพื่อน ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ไม่อยากเข้าไปนะ
แต่ว่าเยอะ
มันบัวเว้าครับเลยต่อคู่มือนี่ฮะบัวเว้าครับเลยแม่นไผนี่ หื แม่หยัง
เงา
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
คิว
นี่ผู้ใดนี่นี่ผู้ใด
เนาะ
รอบรอบ
ข้าทิมสวะนี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
พ่อ
พ่อหยัง
มันเด่น
เว้าเล่าแล้ว
พ่อเด่น
เหยียบไปเฮิร์
เป็นตะคักตะคัก เอานี่
ใจบ้าง
เอาขอบคุณครับก่อน
น้องครับ
แล้วขวัญยังน้อยนี่ยังไม่กินข้าว
โอ้ยลืม
เอาเงินทอนน้ำ ก็ไปปันนิวเด้อ
ไม่ค่ะ
โอ้ยบ่ไปซื้อเว้ย
ไม่ไม่ได้เอามาแล้ว
ปันนิวกินน้ำเด้อ
อืม
แม่ค้ากับสิไปทำงานแล้วก็เลยขายไปก่อน
ครับตัว อืมไม่ครับ ไปครับเดินทาง พี่คิว บังกล้องดู
หือ
อืม ไปแล้วอาสาม ไป ไปหา ผู้ไหนนิวเหรอ
อืม
ครับ
นิว
ครับนิวครับ
นิวคุณ
นิวอยู่ข้างนอก ไปครับ มือนี้ครับ อืม ไปหานิวนะครับ เจ๊คิวไม่ได้ไปก้านกบน้ำลาเหรอ ฮะ บัตรมะนาวผัดหูจักบัตร อันนี้ผัดบุหูจักเฮ้ย โอ้เป็นตาก้าที่เนาะคนเนาะ ใส่นิว นิว
อืมโอ้โห โล
ลง
เดี๋ยวอันนิวรู้ อันนิวเออนิว
นิว
นิวเหรอ
เอิญนิว
เอาเนี่ย
เอิญอะไรไหมเอิญนิวอะไรไหม
นิว
อะไรกินเด้อ บ๊ายบาย มาพี่มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน มาใกล้ๆก่อนขอบคุณครับ
คุณคะ
ผู้ใดนี่ หูจักอยู่
นิว
ชื่อหยัง
พัตู
อ่านชื่อหยัง
น้ำตาแข็งแก้ว
เฮ้ย น้อยๆนั่นยังคูจักผู้ใหญ่ผมคูจักเอาบ๊ายบายเมื่อกันเด้อ
บ๊ายบาย
ดีครับป้าไปหาลาไปเหรอไปกันกินเด้อหาเด้อ
บ๊ายบาย
โอเค ไปครับ เดี๋ยวไปหาแม่ลาก่อนนะครับแม่จันลาแล้วจะไปงานศพต่อนะครับผม โอเคเดี๋ยวผู้ใดติดตามกัน ค่อยตามไปเบิกนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ